สวัสดีจ้าทุกคน มาจ้ะวันนี้จะพามาชมของที่ไปซื้อมาแต่ร้านเอเชียร้านจีนเนาะจ้ะ ว่ามีอะไรเด้งอันแรกเลย นี่จ้ะผงนัว อันนี้ขาดไม่ได้ผงนัว แล้วก็จะมีผักชีจ้ะน้ำปลา น้ำปลานี่อร่อย ไม่ค่อยเค็ม แถมแถมผักกาดขาวจ้ะ หัวอย่างใหญ่ซื้อมาหัวหนึ่งก็กินได้นานจ้ะ วางตรงไหนดี นี่เลยปลาสลิดจ้ะ จะเอามาหนึ่งหนึ่งใส่กับผักกาดขาว กินกับข้าวกำลังหุงข้าวไว้ ตรงนี้หมดแล้วอันนี้ก็หน่อไม้จ้ะ เดี๋ยวจะทำซุปหน่อไม้กิน อันอันนี้ก็เป็นหน่อไม้คือกัน แต่เป็นหน่อไม้กระป๋องเอ่อของอะไรของอร่อยดี ชิมดู อันไหนอร่อยก็จะไปซื้ออีกเนาะจ้ะ นี่ ของแซ่บมะละกอจ้ะมะละกอเห็ดฟางกระป๋องนี่เห็ดฟางกะทิอันสุดท้ายจ้ะ อันสุดท้าย นี่ ขนมตาลจ้ะทุกคน ตื่นเต้นมากจ้ะ แต่สำหรับคนที่อยู่ประเทศไทยจะไม่ตื่นเต้นหรอกเนาะจ้ะ อันนี้เป็นขนมตาลแช่แข็งจ้ะ เดี๋ยวจะลองเอาไปหนึ่งชิมดู ถ้าอร่อยจะกลับไปซื้ออีกเนาะจ้ะ หมดแล้วจ้า คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะทุกคน เพื่อนใหม่คนไหนที่เขามาก็รอก่อนเด้อจ้ะ ไป ไปเร็วไม่ได้เนาะจ้ะ ไปช้าแต่ไปชัวร์จ้ะ ตามคิวเนาะจ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย